ปรับฐานจิตเราทำไปเรื่อยๆ สิบนาที ค่อยๆขยับเป็น ยี่สิบนาที แต่ถ้าเราจะให้ปลดหนี้กรรมให้กับเจ้ากรรมนายเวรได้ เราต้องปฏิบัติให้ได้มากกว่า ยี่สิบ นาทีนะลูกนะ ไม่น้อยกว่า ยี่สิบ นาทีนะ เงินทองอุปสรรคที่มีจะคลี่คลายได้ ด้วยการปฏิบัติ ด้วยการมีทานคือการให้ มีศีลคือศีลห้าข้อ แล้วก็การภาวนาจิตตนเองให้นิ่ง สามประการนี้ ทานศีลภาวนาที่พระมารดา และกายสังขารอาจารย์แม่โจ๊กสอนลูกศิษย์ทุกคนให้ปฏิบัติ เพื่อชำระหนี้กรรมแห่งตน ทานคือการให้ ให้อะไรก็ได้ที่ไม่ต้องเป็นเงิน ให้รอยยิ้ม ให้คำปรึกษา ให้ทำคำสอน เหมือนที่แม่ให้ทุกวันนี้ แล้วก็เหมือนเราทำอาหาร เราก็แบ่งปันอาหารให้กับเพื่อนบ้านก็ได้ หรือว่าทำ เรียกว่าทำขนม ทำอะไร แล้วก็แบ่งปันผู้คนก็เป็นจิตเป็นผู้ให้ แม้แต่การเดินทางมาหาพระมารดาที่นี่ มีรถ ขับรถอาสามาให้ หรือว่าไปไหนแล้วเรามีรถ เราก็แบ่งปันว่ามาด้วยกัน ตรงนี้เราก็มีน้ำใจเป็นผู้ให้แล้ว การใส่บาตรพระภิกษุสงฆ์ หรือว่าการให้เงินพ่อแม่ ก็คือเป็นการให้ทั้งหมดเลย แต่จะเป็นการให้ในระดับต่างๆ ระดับสภาวะจิตเรา การให้ต้องเป็นให้ด้วยการที่เรียกว่าให้จากใจ ไม่ใช่ให้เพราะรำคาญ หรือว่าให้เพราะเอาหน้า ทำบุญเพราะเอาหน้า ไม่ได้บุญ เพราะเราได้หน้า เข้าใจยัง เพราะฉะนั้นแล้ว ทำอะไรต้องทำจากใจ นั่นแหละ คือเรียกว่าเป็นทานคือการให้ เรียกว่าเป็นทานบารมีที่เราสร้างนะ ศีลคือศีลห้าข้อ ข้อหนึ่งห้ามฆ่าสัตว์ ข้อสองห้ามลักทรัพย์ ห้ามอยากได้อยากมีของของใคร ห้ามลักขโมยของใครนะ ข้อสามห้ามผิดลูกผิดเมียผิดผัวใคร ตรงนี้ต้องพึงระวังนะลูกนะ ข้อสี่ห้ามพูดจาโกหก หรือพูดจาเป็นเท็จ เพ้อเจ้อ พูดเพื่อให้ได้ประโยชน์แห่งตน พูดเพื่อให้เขาให้เงินเรา ตรงเนี้ยเป็นกรรมนะ การพูดโกหก พูดจาเพ้อเจ้อ ที่เราได้สำรวจตัวเองว่าเรามีไหม ที่ที่พระมารดาอาจารย์แม่โจพูดมา กล่าวมา เรายังมีข้อเสียตรงนี้ไหม พิจารณาตัวเองนะ นั่งแล้วก็พิจารณาตัวเอง แล้วก็เพ่งไปที่จิตตรงกลางระหว่างคิ้ว แล้วพิจารณาตัวเอง เรามีข้อเสียอะไร นั่นแหละ มันเป็นการปรับปรุงพัฒนาจิตตนเอง แล้วใจเราจะสว่างขึ้น แล้วข้อห้าคือห้ามดื่มสุราและยาเสพติดของมึนเมา ตรงเนี้ยถ้าเราเสพ ยาเสพติดหรือว่ากินเหล้า มันทำให้เราไม่มีสติ ทำให้เราขาดสติ และทำอะไรขาดการยั้งคิด คิดอยากจะทำอะไรก็ทำโดยที่ไม่มีสติ มันก็ทำให้เราเกิดมีความอยากได้อยากมี ไปขโมยของของคนอื่น ขโมยเงิน ขโมยโทรศัพท์ นั่นแหละก็ก่อให้เกิดเรียกว่าผิดศีลละ หรือว่า พอขับรถไปเมาเหล้าไปชนคนตายขึ้นมา ก็เกิดการฆ่าขึ้นมาแล้ว ใช่ไหม หรือว่าเมาเหล้า แล้วเราไปเกิด อารมณ์ขาดสติ ไปเป็นชู้เมียใครไปยะไปได้เสีย โดยที่เราไม่มีสติทำยังไง ผิดศีลอีก เมาเหล้าพูดจาเพ้อเจ้อ ใช่ไหม